ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กลับมาอีกแล้วจ้ะกับ Time to be Happy Channel by Lex Sweden จ้ะพี่น้องจ้ะกลับมาอีกรอบแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้อากาศดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศดี ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงแล้วจ้ะพี่น้องพ่อใหญ่อยู่บ้านจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่อยู่บ้าน ลาวนั่งอยู่พุ้น ลาวถามเล็กเนาะว่าเป็นหยังคือบ่อีหยังก็ไลฟ์วิดีโอว่าซั่นจ้ะพี่น้อง วิดีโออีหยังก็วิดีโอสดนะจ้ะพี่น้อง เล็กก็เลยว่า โอ้ บ่ บ่ ว่าซั่น เดี๋ยวเจ้าสิมากวนข่อยว่าซั่น <laughs> เล็กว่าจั่งซี้จ้ะ บาดนี้มื้อนี้เล็กสิมาต่อจากไอ้คลิปก่อนเนาะจ้ะ ที่ว่าเล็กเฮ็ดงานนะจ้ะ ประสบการณ์ในการเฮ็ดงานของเล็กครั้งแรกเนาะจ้ะพี่น้อง พี่ๆ น้องๆ อาจสิงงว่าเป็นหยังเล็กคือไปก่อนเวลา เป็นหยังคือบ่ไปให้มันตรงเวลาเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเล็กบ่มีรถเด้พี่น้อง เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวก็ต้องไปเฮ็ดงาน มันบ่มีผู้ใดที่สิไปส่งเล็กนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่ามันรถเมล์มันบ่ได้ผ่านไปตรงเวลา เพราะว่าเล็กอยู่บ้านนอกจ้ะ อยู่บ้านนอก แล้วก็จากนี่ไปนี่ แล้วก็เล็กต้องนั่งรถสองต่อจ้ะพี่น้อง มันบ่มีเวลานั้น เล็กก็เลยต้องให้พ่อใหญ่ไปส่งถิ่มไว้ก่อนนะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็ช่วงแรก มื้อสองมื้อแรกนะ เล็กต้องให้พ่อใหญ่ไปส่ง เพราะว่าเล็กกับพ่อใหญ่เหลียวหามอไซค์อยู่จ้ะพี่น้อง จองมอไซค์ไว้อยู่จ้ะ บาดนี้ก็เล็กก็เลยต้องไปจ้ะ บาดนี้เล็กสิมาต่อจากอันก่อน หลังจากเล็กนอนถ่าเวลาไปเฮ็ดงานแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เล็กก็ไปเฮ็ดงานในครัว ทั้งๆ ที่เล็กบ่ฮู้จักไผดอกจ้ะพี่น้อง บาดนี้เล็กก็เข้าไปเฮ็ดงานแบบว่าก็ด้วยความเอ๋อล่ะจ้ะพี่น้อง บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็เล็กไป มันสิมี เล็กสิเฮ็ดนำคนสองคนจ้ะ อยู่ในครัวเนาะจ้ะพี่น้อง ซอยกุ๊กเขาล่ะจ้ะ ซอยกุ๊กเขา แล้วก็กุ๊กน่ะเป็นเด็กน้อยแม่ญิงจ้ะพี่น้อง คนเก่าคนแก่เขาล่ะจ้ะ บาดนี้เล็กก็เข้าไปเป็นคนประเทศนี้ล่ะพี่น้อง เล็กก็เข้าไปก็ไปคล้ายๆ ว่าแนะนำโตเนาะจ้ะพี่น้อง แนะนำโต โอเค ฉันจั่งซั้นจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้อง นางก็คล้ายๆ ว่าบ่ค่อยยินดียินร้ายนำเฮาปานใดดอกจ้ะพี่น้อง ก็ยิ้มแยะๆ จ้ะพี่น้อง ยิ้มแยะๆ เล็กก็บ่ได้สนใจจ้ะ คือว่า อ่ะ แล้วแต่ว่าซั่น หน้าที่ของฉันคือมาเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง หน้าที่ของฉันมาเฮ็ดงาน ฉันบ่ได้แคร์ในจุดว่าเธอสิชอบฉันบ่ชอบฉัน แต่ว่ามีอิหยังให้ซอยก็คือบอกประมาณนี้นะจ้ะพี่น้อง แล้วบาดนี้ พี่น้องเอ้ย เล็กถามหยังมันก็บ่บอกเล็ก มันบ่บอกบ่เว้าอิหยังเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ทั้งๆ ที่เฮาก็อยากซอยเนาะ เฮาก็อยากซอย บ่บอกบ่แนะนำหยังพี่น้องจ้ะ ทั้งๆ ที่เฮาพยายามสิถาม เล็กสิถามประจำ ถามเฮ็ด มีหยังให้ฉันเฮ็ดบ่ ถ้าฉันเฮ็ดอิหยังผิดบอกฉันเด้อ ประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้อง มันสิแบบว่าคล้ายๆ แบบว่า บ่บอกพี่น้อง บ่บอก ก็คือแบบว่า ถามว่าบ่รู้ว่ามันสาเหตุเป็นหยัง มันคือคล้ายๆ ว่าเหวี่ยงแล้วก็เฉย เฉยเมยพี่น้อง เฉย เล็กก็บ่สน เล็กก็คือแบบว่า โอเค ถ้าเธอบ่ให้ฉันไปเฮ็ด หั่นผัก เฮ็ดอิหยังในนั้นให้ซอย เล็กก็มาล้างถ้วยจ้ะพี่น้อง มาล้างถ้วย เอาถ้วยจากที่ลูกค้ากินแล้ว มันสิมีคนละแผนก เก็บเข้ามา แล้วก็เอามา เล็กก็ล้าง เอาใส่เครื่องจ้ะ แฮ่งสำบายจ้ะพี่น้อง เล็กก็เลยล้าง ล้าง ล้าง ล้างเสร็จแล้ว เล็กก็ยืนก็เช็ดถ้วยจ้ะพี่น้อง สำบายจ้ะ แล้วก็นางอันนี้ซั้นแหล้วพี่น้อง นางคล้ายๆ ว่าลูกค้าเข้ามาหลายๆ แล้วก็ผักเบิดพี่น้อง ผักเบิด อันนั้นอันนี้เบิดเนาะจ้ะ แล้วก็เหวี่ยงนะจ้ะพี่น้อง เหวี่ยงคล้ายๆ ว่าเฮ็ดอันนั้นอันนี้ก็บ่ทัน ละบาดนี้ไปเฮ็ดไอ้อิหยังก็บ่ทันจั่งซี้นะ บ่ทันลูกค้านะจ้ะพี่น้อง แล้วก็เหวี่ยง เอ้า เล็กก็เลยว่า ก็แล้วแต่เธอแล้ว <laughs> แล้วแต่เธอแล้ว ฉันถามแล้วถามแล้วถามอีก แล้วก็บ่บอกเฮาว่าอันนี้ เล็กก็เลยมาคิดว่า มึงย้านดอกพิกุลมึงร่วงบ่ ว่าซั่น <laughs> ในความคิดนะจ๊ะพี่น้อง เล็กก็เลยว่า เห็นมันเหวี่ยงหลาย เล็กก็เลยถามมัน อ่ะ โอเค ถามมันแหน่ ว่าซั่น ประมาณนี้ มีอิหยังให้ฉันซอยบ่ เล็กก็เลยถาม มีหยังให้ฉันซอยบ่ มันก็จั่งบอกว่า หั่นผักให้แหน่ หั่นผักแล้วก็ไอ้นั่นเอามาใส่นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย ดอกพิกุลหล่นไปแล้วดอกหนึ่ง <laughs> เล็กก็ตื้อถามมันอยู่นั่นล่ะ ถามมันนะ มึงบ่ตอบกูก็สิบอก ถามมึงอยู่นี่ล่ะ ว่าซั่น เพราะว่าเฮาก็ต้องการ เฮามาเฮ็ดงาน เฮาก็ต้องเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง คล้ายๆ ว่าถีบโตเจ้าของนะ ถีบโตเจ้าของ แล้วก็อยาก หนึ่งอยากโชว์พาวเวอร์คือกันว่า โอเค เธอเฮ็ดได้ ฉันก็เฮ็ดได้นะ ประมาณนี้ ขอแค่ให้บอกว่าเฮ็ดอันใดอันใด ประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้อง แล้วบาดนี้มื้อลุนมาจ้ะ มื้อลุนมา พ่อใหญ่ก็มาส่งคือเก่าจ้ะพี่น้อง เล็กก็บ่โผล่หน้าไปให้เฒ่าแก่เห็นจ้ะพี่น้อง เล็กก็มานอนอยู่ นอนถ่าเวลาจ้ะ นอนถ่าเวลา แล้วก็สองสามมื้อมาก็ผ่านมาได้ด้วยดีจ้ะพี่น้อง แล้วก็มามื้อที่สาม มามื้อที่สาม สิมีเด็กน้อยฟิลิปปินส์มา เข้ามานะจ๊ะพี่น้อง ฮอดเวลามันเฮ็ดงาน ดีใจหลาย อีน้อยๆ นั่น พอดีมันก็นิสัยดีจ้ะพี่น้อง ก็เลยพอดีมีหมู่ มีหมู่มันก็เว้าภาษาอังกฤษได้เนาะ แล้วก็เลยมันมีหยังมันก็ซอยเล็กเฮ็ดอันนั้นอันนี้เด้อ มันบอกจ้ะ แล้วก็เฮ็ดงานม่วนจ้ะพี่น้อง ม่วน แล้วบาดเล็กก็บ่ได้สนใจเลย อีนางนั่นจ้ะพี่น้อง นางเชฟนั่นจ้ะพี่น้อง ถ้าเขาอยากให้ฉันซอย เดี๋ยวเขาก็สิบอกดอก ประมาณนี้นะจ๊ะ เฮาก็เฮ็ดหน้าที่ของเฮาไปเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วบาดนี้ก็ มีมื้อหนึ่งจ้ะพี่น้อง มีมื้อหนึ่ง นางคิดว่านางเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนเก่าคนแก่ นางสิเฮ็ดหยังก็ได้จ้ะพี่น้อง นางไปเอาเครื่องดื่มอยู่ในตู้ที่ว่าเขาเอาไว้ขายนะจ้ะพี่น้อง นางไปเอามาเปิดกิน เปิดกินจ้ะพี่น้อง แล้วบาดนี้ยังทันได้ฮอดเวลาพัก นางก็ไปนั่งกินข้าวอยู่ทางนอกพี่น้อง ไปนั่งกินข้าว แล้วก็ถิ่มให้เล็กนี่รับหน้าที่เฮ็ดทุกอย่างในครัวจ้ะพี่น้อง แล่นตำซ้ายตำขวา เมื่อย บ่ได้นั่งพี่น้อง แล้วก็มันนั่ง มันกินข้าวเสร็จแล้ว โทษเด้อพี่น้อง เล็กอาจสิเว้าบ่ม่วน แต่ก็เว้าคล้ายๆ ว่าเป็นบ้านๆ เฮาเนาะจ้ะพี่น้อง นางไปนั่งกินข้าวเสร็จแล้ว นางก็เข้ามา นางก็เห็นอยู่ว่าเล็กแล่นเฮ็ดอันนั้นอันนี้ ลูกค้าสั่งออเดอร์มา นางก็นั่งเซยจ้ะพี่น้อง นั่งเซยตุ๋ยแหมพี่น้องจ้ะ นั่งคือแบบว่า เอ้า เฮ็ดไปเลยประมาณนี้นะ เล็กก็เลย เอ้า บ่เป็นหยังว่าซั่น แค่นี้เฮ็ดได้ว่าซั่น เล็กก็บ่ได้สนใจ บาดนี้ก็ หลังจากนั้นนางบ่รู้ซั่นตั๋วพี่น้อง นางนั่งเอ้อระเหยลอยชายหลายพี่น้องจ้า ทั้งๆ ที่ทางนอกก็แล่นเสิร์ฟ แล้วก็เล็กก็แล่นเฮ็ดทางในเนาะพี่น้อง บาดนี้นางบ่รู้ว่าเฒ่าแก่มาแอบเบิ่งพี่น้องจ้า เฒ่าแก่มาแอบเบิ่ง บาดนี้มื้อลุนมาพี่น้อง แต่ว่าเล็กเหลียวไปเห็นเฒ่าแก่พี่น้อง แนวมันเป็นหน้าต่างเนาะ นางนั่งอยู่จั่งซั้น เฒ่าแก่ย่างมาจั่งซี้นะจ๊ะพี่น้อง ย่างผ่านมาจั่งซี้ เฒ่าแก่เห็นมันนั่ง แต่ว่าเล็กแล่นเฮ็ดอันนั้นอันนี้ บาดนี้เฒ่าแก่ก็บ่เว้าหยัง เฒ่าแก่ก็ย่างวึบมาจ้ะพี่น้อง ย่างเข้ามาในครัวจ้ะ มันตกใจพี่น้อง มันตกใจ มันกระโดดลงจากไอ้หม่องที่นั่งแหมพี่น้อง ฟ้าวเฮ็ดอันนั้นอันนี้นะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าเฒ่าแก่เห็นแล้วจ้ะพี่น้อง เฒ่าแก่เห็นแล้ว เล็กก็ขำในใจอยู่ <laughs> ฮิฮิ ว่าซั่น คิดในใจ สมน้ำหน้ามึงบ่ ว่าซั่น <laughs> มึงอู้งานหลายประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้อง แล้วบาดนี้ ตื่นเช้ามา บ่แม่นตื่นเช้าพี่น้อง สงสัยเฒ่าแก่สิโทรไปหามันตอนคืนพี่น้อง แล้วบาดนี้ เล็กมาเฮ็ดงานอีกมื้อหนึ่ง พี่ที่ว่าเพิ่นเป็นคนเก่าคนแก่ที่ว่าเพิ่นเอาเล็กเข้าเฮ็ดงานน่ะจ้ะพี่น้อง ลาวเว้าสู่เล็กฟังว่าเฒ่าแก่เห็น สงสัยเฒ่าแก่บ่ปลื้มมันปานใดประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้อง ว่ามันอู้งานเนาะ เพราะว่าเฒ่าแก่เล็กนี่ก็คือเป็นคนบ่มักจักหน่อย เป็นคนหนึ่งขี้งกบ่พอจ้ะพี่น้อง ขี้งกบ่พอ แล้วก็เป็นคนที่ว่าเฮ็ดงานห้ามอู้ประมาณนี้ อันนี้เล็กก็ยอมรับอยู่ว่ามันสมควรที่ลาวสิว่าให้ แต่ว่ามันอู้งานอีหลีจ้ะพี่น้อง มันอู้งาน แล้วก็ แล้วก็หลังจากนั้นพี่น้อง สงสัยนางสิคิดว่าเล็กเป็นคนบอกเถ้าแก่จ้ะพี่น้อง นางบ่เว้า นางคล้ายๆ ว่าเฉยเมยนำเล็กเลยจ้ะพี่น้อง เฉยเมย เล็กก็บ่ได้สนใจจ้ะ เล็กบ่ได้สนใจ เล็กฮู้แล้วเนาะว่าการเฮ็ดงานเป็นจั่งใดในระบบนี้ เข้างานปั๊บต้องเฮ็ดอิหยังจ้ะพี่น้อง เป็นสเต็ปสเต็ปไปจ้ะ เล็กก็เลยว่า ก็แล้วแต่เธอบ่นี่ก็แล้วแต่ บาดนี้ มื้อลุนมาพี่น้อง อาทิตย์ลุนมา มันเป็นคล้ายๆ ว่า คล้ายๆ บ่อยากมาเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง บ่อยากมาเฮ็ดงาน คล้ายๆ แบบว่าลางานจ้ะ ก็ถิ่มให้เล็กเฮ็ดงานผู้เดียวจ้ะพี่น้อง เล็กก็บ่ได้ว่า ก็ม่วน ถ้าเฮาฮู้งานแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ม่วนไป บาดนี้ หลังจากนั้นพี่น้อง หลังจากนั้นเล็กก็ไปเอามอไซค์ เล็กก็เลยขอเถ้าแก่หยุดจ้ะพี่น้อง ขอเถ้าแก่หยุด ด้วยความที่ว่าเล็กไปจองมอไซค์ ไปเอามอไซค์ไว้ คู่ชีพเล็กพี่น้อง คู่ชีพเล็กจ้ะ <laughs> 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพี่น้องจ้ะ เล็กกับพ่อใหญ่นี่ไปเอาอยู่อีกเมืองหนึ่งจ้ะพี่น้อง อีกเมืองหนึ่ง ขากลับมาเล็กขี่มอไซค์มาพี่น้องจ้ะ <laughs> ขี่มอไซค์ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจ้ะพี่น้อง ตอนเวลาออก พ่อใหญ่ขี่รถตามหลัง แต่เล็กขี่มอไซค์เนาะจ้ะพี่น้อง เล็กขี่มอไซค์ก็ตอด ตอด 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 ตอดไปพี่น้องจ้ะ <laughs> ตอด ตอด ตอดไป บาดนี้ เวลาออกเส้นเลี่ยงเมือง เส้นเลี่ยงเมืองปั๊บ เส้นนอกๆ เนาะจ้ะพี่น้อง เส้นเลี่ยงเมืองปั๊บนี่บิดเลยจ้ะพี่น้อง บิดสุดๆ ได้ 50 จ้ะพี่น้อง บิดสุดๆ ได้ 50 พ่อใหญ่ก็เลยบอกว่า เจ้าอย่าบิดคักหลาย ว่าซั่น <laughs> เจ้าอย่าบิดคักหลาย ก็เทื่อสิฮอดบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง เทื่อสิฮอดบ้าน เฮาก็อยากฮอดบ้านเนาะจ้ะ บาดนี้หลังจากนั้นพี่น้อง หลังจากนั้นพ่อใหญ่ก็บ่ได้ไปส่งเล็กอีก เล็กก็คือว่าถ้าสมมุติไปเฮ็ดงานก็คือออกจากนี่แต่เช้าจักหน่อย ก่อนเวลาจักหน่อย เพราะว่าใช้เวลา เพราะว่ามันขับแค่ 30 อิหยังเกาะ แล่นได้ 30 นะจ๊ะพี่น้อง แล่นได้ 30 เพราะว่าถ้ารถมอไซค์ ถ้าสมมุติมันแล่นแฮงๆ นะ ก็คือต้องใช้ใบขับขี่นะจ๊ะพี่น้อง เล็กก็เลยต้องได้ซื้อรุ่นนี้ พ่อใหญ่ว่าสิซื้ออีกรุ่นหนึ่งที่แบบว่าแฮงๆ ให้ แต่ว่าเล็กบ่มีใบขับขี่จ้ะพี่น้อง ก็เลยเอาตัวนี้ไปก่อน แต่ว่าพี่น้องเอ้ย คู่ชีพเล็กนี่น่าฮักสุดยอดจ้ะพี่น้อง สุดยอดจ้ะ นี่ล่ะคือคู่ชีพเล็กเลย ไปเฮ็ดงานแคมปิ้ง 2 ปีก็มีแต่นางจ้ะ อีเขียวนาโนเล็กนี่ล่ะจ้ะ ไปนำเล็ก ไปเก็บหมากไม้ไปไสก็มีแต่เขาล่ะจ้ะ ไปเล็กบ่ได้ง้อพ่อใหญ่เลยจ้ะ พ่อใหญ่ก็คือไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานของลาว ฮอดเวลาเล็กก็ไปเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีหมวกกันน็อก แล้วก็ใส่ถุงหมวกถุงมือจ้ะ สำบายม่วนจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่นี่ล่ะประสบการณ์ชีวิตพี่น้อง ประสบการณ์ชีวิตมันบ่ได้ง่าย แล้วก็รู้สึกว่าเขาสิ เขาคิดว่าเฮาเป็นคนต่างแดนนะจ๊ะพี่น้อง ต่างแดนสิเฮ็ดอิหยังนำก็ได้ ปล่อยมันเฮ็ดไปประมาณนี้ คล้ายๆ ว่าเล็กก็บ่รู้คือกันว่าเขาคิดจั่งใดนะจ๊ะพี่น้อง ทั้งๆ ที่เฮาก็โอเคนะ คล้ายๆ ว่าอันนั้นอันนี้ดีนำเขานะจ๊ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดอิหยังให้กันจักหน่อยก็คือทรงคือสิมาเคียดมาขมให้กันนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ คล้ายๆ ว่าเพิ่นสิย้าน สงสัยย้านคนอื่นมาแย่งอิหยังประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> มาแย่งความดีความชอบจ้ะ หลังจากนั้นพี่น้อง เถ้าแก่ก็คือโทรมาหาตาเล็กจ้ะ ถ้าสมมุติสั่งออเดอร์ของอยู่ในครัวก็มีตาเล็กจ้ะ มอบหน้าที่ให้เล็กจ้ะพี่น้อง มอบหน้าที่ให้เล็กเฮ็ดเบิดเลยจ้ะ จั่งว่าเล็กก็โอเค หวังว่าปีนี้ก็ลาว ถ้าเล็กบ่ได้งานทางอื่นก่อนเนาะพี่น้อง เล็กก็หวังว่าลาวสิโทรมาหาเล็กอีกจ้ะพี่น้อง เล็กเฮ็ดอยู่ 2 ปีแล้วก็ม่วนดีจ้ะพี่น้อง ม่วนดี ก็เริ่มสิฮู้จัก เริ่มสิฮู้ใจเถ้าแก่ หลีกเลี่ยงเอาจ้ะพี่น้อง แม้กระทั่งพี่คนที่เพิ่นอยู่เก่า เพิ่นก็ยังพยายามสิหลีกเลี่ยงกับเถ้าแก่ผู้ชายจ้ะพี่น้อง เถ้าแก่ผู้ชายลาวเป็นคนที่แบบว่า <laughs> จักหน่อยจ้ะพี่น้อง จักหน่อย แล้วก็พอเล็กเฮ็ดงานนำลาว 2 ปี เล็กก็เริ่มสิฮู้นิสัยแล้วจ้ะพี่น้อง เริ่มฮู้นิสัยแล้ว มันเป็นเพียงแค่เทื่อแรก ครั้งแรกเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาบ่ฮู้นิสัยกันแล้ว เฮาไปเจอจั่งซั้น มันก็เลยกลายเป็น โอ้ย เป็นหยังต้องเจอจั่งซี้ด้วยวะ ประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้องจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะคือประสบการณ์การทำงานของเล็กครั้งแรกจ้ะ มันก็ม่วนจ้ะ เฮาก็ได้เรียนรู้อันใดหลายๆ อย่างจ้ะพี่น้อง ก็เล็กมาคิดว่านี่ล่ะการที่ว่าเฮาเฮ็ดงาน มันเฮ็ดงานด้วยใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวมันก็สิย้อนกลับมาหาเฮาด้วยความดีจ้ะพี่น้อง ด้วยความดีความขยันของเฮาจ้ะพี่น้อง มันทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องดี แม่นบ่พี่น้องจ้ะ เล็กคิดจั่งซี้จ้ะ จั่งว่าเล็กกะพยายามสิเฮ็ดโชว์ให้เขาเห็นว่าเฮาเฮ็ดได้นะ เฮาเฮ็ดอันนั้นอันนี้ได้นะ ประมาณนี้นะจ้ะพี่น้อง กะมีความสุขจ้ะพี่น้อง มีความสุขจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เล็กก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเว้าถึงแล้วมันมีหลายหลายโพดละ แต่ว่าทุกคนน่ะต้องมีประสบการณ์เรื่องทำงาน เรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง บ่แม่นว่าในต่างประเทศ บ่แม่นว่าในที่ต่างๆ มันต้องมีประสบการณ์ในการทำงานเนาะพี่น้องจ้ะ เล็กก็เลยออกมาเว้าเรื่องประสบการณ์การทำงานครั้งแรกอยู่ในต่างแดนของเล็ก ให้ฟังว่ามันเป็นจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ก็ช่วงแรกก็บ่ค่อยราบรื่น ก็ได้ดีกลับมาจ้ะพี่น้อง มันอยู่ที่โตของเฮา เฮาสิขยัน เฮาสิมุ่งมั่นขนาดใด เฮาสิเฮ็ดมันออกมาดีขนาดใด ถ้าเฮาคิดว่าเฮาเฮ็ดดี ทุกอย่างมันต้องได้ดีกลับมาเนาะพี่น้องจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะ พ้อกันคลิปหน้า เล็กขอขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังแรงใจที่ให้เล็กมา ทุกกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะจ้ะ ให้กำลังใจเล็ก พี่ๆ น้องๆ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า แล้วก็ FC ที่อยู่เบื้องหลังของเล็ก เล็กก็ขอขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆ ที่ยังอยู่นำเล็กจ้ะ บ่หนีไปไสเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวเล็กก็สิไปเฮ็ดแนวกินจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่หิวข้าวแล้วจ้ะ พ่อใหญ่หิวข้าว มื้อนี้บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังจ้ะพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะพี่น้องจ้า พากันดูแลสุขภาพเนาะจ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบาย <laughs> พี่น้องจ้า ดอกไม้เล็กงามบ่ <laughs> พอเป็นสีเป็นสันจ้ะ พอเป็นสีเป็นสันจักหน่อยจ้ะ แต่ว่าก็ปกติแล้วก็นี่ล่ะ โอเคจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย